สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official เก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาให้แนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง เนี่ย สำหรับมื้อนี้เนาะ ให้เด่น 467 เนาะ เอ้ย 47 478 เนาะพี่น้องเนาะ ให้เด่น 478 มาเบิ่งผลมันออกนำกันเลยเนาะพี่น้อง สำหรับผลมันออกเนาะ เนี่ย ผลมันออกครับพี่น้อง 38 แล้วก็ 69 นอยปกติออก 15 กับ 37 นอย VIP 38 กับ 65 นี่เนาะพี่น้อง มาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ แตกตัวเดียวพี่น้องนี่ 37 73 เนาะ นี่ มาแต่ตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เข้าเบิด แต่ว่าเจาะบ่เข้าพี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เจาะบ่เข้า มาแต่ตัวเด่นนี่พี่น้อง 73 มาคู่เดียวเนาะพี่น้อง 37 73 เนาะ มานอยปกติเนาะพี่น้องเนาะ ตามกันต่อบัดนี้งวดที่ 25 เด้อพี่น้อง หนาวหนาว ฮานอย 25 เดือน 10 67 ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เจาะบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นนี่มาเต็มๆ แต่ว่าเจาะบ่เข้าพี่น้อง หวยฮานอย หวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ 25 เนาะ <coughs> เดี๋ยวแอดสิให้นอยรวมเลยเด้อพี่น้อง กระดาษบ่มีนะพี่น้อง อันนี้ก็ไปหาขอกระดาษเข้ามา สำหรับตัวเด่นตัวอื่นเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง บนล่างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเด่นก็สิมีอยู่ 01 นี่เด้อพี่น้อง สำหรับตัวเด่นตัวอื่นเนาะ 015 นี่ ไผมักสายรูดสายวิ่งก็ไปรูดไปวิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แอดให้เด่น 015 เนาะ บาดนี้ก็มาจับคู่เลยพี่น้อง บางเทื่อแอดจับให้มันก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็สิมีอยู่ 01 05 06 53 54 58 1 บัดนี้ 11 13 18 มาเด้อพี่น้อง นี่สามนอยเด้อพี่น้องเด้อ สามนอย ชุดสามตัวเนาะ 094 371 แล้วก็ 794 เอาพี่น้อง สำหรับฮานอยมื้ออื่นเนาะ แอดจับให้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาก็มาเนาะ สำหรับตัวเด่นนี่สายรูดสายวิ่งก็ไปรูดไปวิ่งเอาเด้อพี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดพี่น้อง มักตัวใดคู่ใดก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แอด นี่เนาะ ให้สามนอยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สามนอย สามนอยเด้อพี่น้อง ไผมักก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง